มาบุกฝั่งเราแล้วหรือเปล่า หรือฝั่งเขาเนี่ยว่างไหมทาง site A หรือ site B เนี่ยมี site ไหนบ้างไหมเพื่อที่จะเข้าไปนั่นเองนะครับผมก็ทำให้มีการสวนกลับกันเยอะอยู่พอสมควรเนาะก็อาจจะไม่ได้แบบว่าบุกอย่างเดียวซะทีเดียวหรือตั้งรับอย่างเดียวซะทีเดียวครับก็อาจจะมีการเล่นแผนสวนกลับหรือแผนรอบหลอยธงอะไรแบบนี้มีให้เห็นนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็สิบต่อสิบแล้วแต้มค่อนข้างสูสีเลยครับสำหรับคู่นี้ครับเรดไลน์และทางฝั่งเจสครับและเหลืออีกประมาณสิบเอ็ดวิธง B กำลังจะเกิดแล้วด้วยครับบอสฮะ
ผมว่ามันเหมือนทิ้งเคสที่ใหญ่มากๆคือมันจะมี phase เนี่ยให้การขับรถไล่หาขับรถไป airdrop ใช่ไหมขับรถไปเก็บธงยิ่งจริงๆแผนแบบเนี้ย แบนปลาฉลามก็ได้นะคือแบบว่าแบนฉลามแล้วไปยัดธงก่อนธงหนึ่งแล้วพยายามห้อยธงนั้นเอาไว้ครับจริงๆก็มีหลายแผนนะผมว่าแบบเนี้ยน่าจะเป็นแบบหนึ่งที่มี potential ในการเล่นหลากหลาย meta มากๆเลยครับ
เธอเธอเธอว่าเขาสวยไหม
ก็สวยกว่าแอดคนที่หนึ่ง
มันเล่นที่ไหนวะ
Ucil Funky Remix.
อ๋อพอดี
ครับ
เขาเขาเขาให้ผมมาหาว่าแต่ให้ผมมาหาทำไมครับ
ไอซอเหรอ
เอ่อเหมือนเขาจะบอกให้ให้พี่มาเป็นตำรวจ
ตรงนี้
พี่บิ๊กได้บอกไหมพี่ว่าจะให้ผมให้ยศอะไรอ่ะ
อ๋อน่าจะผบตรครับ
อืมไอสัตว์ <laughs> เย็นแม่ นับนัก เอลพิวเชอร์เอ๊ะแฟกแฟก เย้ เวียนเต้นไม่เป็นเลย
เธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จะรักไม่เดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม
หมายความว่าไงการที่แบบเราอยู่คนเดียวได้คืออะไร คือแบบอยู่โดยที่ไม่ไม่ไม่มีเขาก็คืออยู่ได้แล้วเหรอ แต่ทุกแต่แต่ตลอดเวลาที่เขา เขาไปอยู่อีกที่หนึ่งแต่เขาก็ส่วนมากเขาก็จะแวะมาหาเธอไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือว่าอะไรพวกนี้เขาก็ยังแวะมาหาเธออยู่ไม่ใช่เหรอ แต่เราแค่อาจจะใช้เวลาที่แบบ แต่ก่อนนี้ ถูกไหม
อือฮึ
แต่ถ้าถามเขาว่า
ที่ผมชน
ถ้าเรื่องรักหรือว่าความรักคือมันก็ไม่ได้น้อยลงเลยนะกว่าแต่ก่อนจริงๆแต่แค่ช่วงนี้มันต้องโฟกัสทั้งสองที่อะมันก็เลย ทั้งที่นู้นที่นี่ด้วยมันก็เลยอาจจะไม่ได้มีเวลาให้แค่สำหรับน่าจะช่วง
ครับ พี่เกียร์พี่
เล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะปืนใช่ปะ
เล่นเล่นปืนเพื่อนเล่นปืน
อะไรบ้างอ่ะปืนปกติ
กูกูมีกูเล่น ปกติจะเป็นไอพร
ใครอ่ะ
มาเดี๋ยวพี่เล่นให้
แต่ไอพรไม่อยู่
พี่เล่นให้
ใส่ก่อนเลยนะพี่ถ้าเล่น
พี่มีหก
โอเค เล่นโอแทน แบร์อยู่เนี่ย
แบรี่
ไอ้ริชาร์ดอยู่ไหม
ไปแป๊บหนึ่งเป้าหาย เฮียเป้าหายไปไหนวะเอามาแล้วมาแล้วกลับมาแล้ว
นับวีแล้วนะ
กดเลยนะกดเลยนะกดกดจำๆนะขอกดจำๆนะ
ไอ้เฮียมึง มึงเอียงจัดเลยว่ะไอ้เฮีย กูจะอยู่ไหนได้วะเนี่ย
เข้าเล่นเล่นกับเพื่อนเลย
ไอ้แบนเก็บกูขออันนี้ มีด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 
ปืนระวังบาร์ ให้
ปืนพี่ลมนะบาร์พี่ลมนะปืนมีดตัวนี้มีเกาะนะ
บาร์หลังเข้าบาร์
แก้ปืนหน่อยดิฮัลโหลยิงปืนหน่อย
พี่โดนพี่โดนพี่ล้มไอ้บาร์ขวาบาร์ขวา
ปืนปืนหลังเข้าปืนปืน
เอาปืนหน่อยเอาปืนก่อนเอาไปเอาปืนก่อนเพื่อนเอาปืนก่อนเอาปืนก่อน
ปืนไม่เก่า
เบิร์เลยเพื่อนเบิร์เลย
กอกอแตกอีกกอแตกอีกเหลืออีกไม่กี่นัดแล้ว
ฝากกูไล่ปืนให้
แต่ล้มล้มหนึ่งเหลือตัวนู้นเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอ้ยปืนอีกตัวหนึ่งแก้ก่อนแก้ปืนก่อนเอาปืนให้จบก่อนพี่
ล้มล้มหมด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  เอาตัวนี้ก่อนดิ
ไปตายพี่
สวย ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นเกิด
มาเชยเอ้ยพี่พี่พี่เกียร์เล่นคนละตัวได้ปะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นตัวนั้นเนี่ย
เออ
ยิงยิงยิงให้หน่อยยิงหน่อยเพื่อนสวยสวยไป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 
ตายนั่นน่ะน่าตายปะวะน่าตายนะน่าตายนะ
ตายปะเหมือนตาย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 มีครีมปะ
มีมีมี
เอออะไร
ชุบชุบคนหนึ่งชุบคนหนึ่ง
กูโดนเบิร์นก่อชุดเดียวเลยเฮีย
อะไรครับ
เก้าสามหนึ่ง
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยิ่งไม่ซาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตีนี้เขาน่าจะใส่เกราะส้มมาด้วยมั้ง
ไป อืม แล้วเป็นเฮียอะไรพี มึงยังยังทำอยู่ไหมกูถามจริงวะไอ้เฮียปากนี่กลับมาแล้วเว้ยกูจะกลับมารันเว้ย หายเหมือนเดิมไอ้เฮีย กูถามจริงวะ ฮะไอ้แปน
ได้ป่ะล่ะพี่
ได้คืนมีแน่
เก้าศูนย์ห้า
เหรอ ฮัลโหลโทษที ฮัลโหล training take กี่โมงอ่ะ
ดีแล้วกันใครเยี่ยลงข้างล่าง
บอส
training รอไอ้นี่ให้คำตอบอยู่ไอ้
ต้องไม่ขายทีอะกูเห็นมึงพูดไปอาทิตย์แล้วเนี่ย
โอเคโอเคโอเค ทัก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 บอกบอสทักเฟซมาแล้วกัน
จุดอะไรวะ
ไอ้บีงั้นเอางี้แล้วกัน
ยาใหม่ไงพี่มันเปลี่ยนจุดใหม่หมดอ่ะมันลบลบทั้งแผงอ่ะวางใหม่หมดอ่ะแล้วมันมัน